โอเคสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแกะกล่องครับพัดลมยี่ห้อ Lucky Mitsu ครับขนาด สิบแปด นิ้วนะครับรุ่น LM ห้าสิบสี่ นะครับใบพัดพลาสติกนะครับ สามารถ สไลด์สายก้มเงยได้ครับ ตัวนี้รับประกันนะครับมอเตอร์ สาม ปี ผลิตในประเทศไทยครับเป็นขากบครับ แบบนี้นะขากบ กล่องครับ ราคาประมาณ หนึ่งพัน บาทครับ นี่ หาซื้อได้ครับ โอเคเราทำการแกะเลย ก็จะมีนะครับชุด ใบพัดนะครับ แบบนี้ครับเดี๋ยววาง ก่อนไป โอเค นี่ครับขากบครับ ขามันครับ ยัง
ขาเขียดไม่มีหรอ
ไม่มีครับมีขากบครับ เรียกว่าขากบนะครับ
ทำไมเขาถึงเรียกขากบล่ะ
มันเหมือนกบครับ นี่มันเป็นกบนี่ไงขากบ นี่ครับมีสามนี่ไม่ใช่แบบเต็มแบบฐานแบบพวกมิอ่ามิชิป้าพวกนี้ เหมือนลัคกี้อะไรนะนี่ห่อพัดลมเราที่ใช้อะ
ฮัต
ฮาตาริ
ฮาตาริ
ครับฮาตาริมันจะเต็มใบ ตรงนี้ครับเป็นเหล็กนะครับ นี่เรามาแกะเลย นี่ครับ ตรงนี้นะครับ ปรับหมุนได้ครับ นี่ครับหมุนได้ที่เรียกขากบเพราะนี่ครับนี่มันเหมือนกบนะครับเหมือนตีนกบ ครับอันนี้เหมือนกับที่เป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ นี่ก็แข็งแรงนะครับต่อไปก็ แกะนี้ออก
ถ่ายยาวเลยใช่ไหม ถ่ายยาวเลยใช่ไหม
ยาวเลย นี่ครับมอเตอร์ใหญ่นะมอเตอร์ใหญ่ ก็ นะครับวิธีการก็ใส่
มันหนักไหมน่ะ
หนักครับนี้
ไม่ไอ้ขามันอะขากบมันอะหนักไหม
ไม่หนักเบา
หรอ
ตัวนี้นะครับใส่เข้าไปแบบนี้ตรงๆครับ
ดูเหมือนมันจะหนัก
นี่ครับอย่างนี้ นี่ครับใส่นี้ครับตัวนี้ปุ่มสวิตช์มาอยู่ด้านหลัง
อ้าวทำไมมันอยู่ด้านหลัง
ก็กดซ้ายแบบนี้
นึกว่าอยู่ด้านหน้า
ก็นะครับปรับ ปรับให้มันสูงได้นะครับก็ ยกขึ้นอย่างนี้ นะครับ หมุนแบบนี้
อืม
ซึ่งมันจะแข็งแรงไหมผมว่าน่าจะแข็งแรงนะ ครับนี่ก็แข็งว่าแข็งแรงนะหมุนไม่สนิทนะครับ ความสูงก็ประมาณนี้นะฮะ หมุนไม่สนิทครับ หมุนให้สนิทตึงๆมือครับ ถ้าหมุนได้ก็หมุนไปเรื่อยๆครับอย่าให้มันหลวมมากเกินไปอย่ามันจะหลุดครับ โอเคเริ่มแน่นแล้ว นี่ครับประมาณนี้ปลั๊กไฟอยู่ด้านข้างครับ นี่ครับ ปรับ รู้สึกปรับยากว่ะ เรา
หมุนยากเหรอ
หมุนยากครับมันปรับลมยากเพราะว่าอาจจะแรงไม่พอเราต้องใช้ ติดใบพัดช่วย ใบพัดตัวนี้เป็นใบพัดสามแฉกครับ
ปกติมันมีกี่แฉก
สี่แฉกครับ
ทำไมอันนี้มันมีสามแฉก
ก็ดีไซน์เขาแบบนั้นนะผมก็บอกไม่ได้ครับ อืม
พัดลมขากบ
กบเดี๋ยวเราไปเทียบกับตัว ยี่ห้ออะไรของเรายี่ห้ออะไรนะ
ฮาตาริ
ฮาตาริครับ
ฮาตาริ
มีอันนี้ด้วยไม่รู้คืออะไรอ่ะ เราก็ไม่รู้ครับเราก็งัดออกมาก่อน นี่ครับมี Lucky Mitsu ใบประกันเห็นไหม
อืม
มีประกัน อยากรู้ว่านี่คืออะไรวะ น่าจะกล่องธรรมดาเนาะ
ที่ ไว้หมุนอะไรหรือเปล่า
พลาสติกมันก็ ที่บอกพลาสติกมันก็ มันก็ไม่เนื้อไม่ดีเท่าของพวกนั้นอ่ะ เดี๋ยวมาเทสระบบกัน ซุป นี้ก็ใส่เข้าไป ผมคิดว่า เอา เอา เอาละ เขากดช่วยแล้ว หมุนมาทางนี้นะครับ ให้แน่น ยังรู้ชิ้นส่วนนี้คืออะไรวะ
ได้ไหม
นะครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว ก็สูงประมาณเนี้ย ผมไปเทียบกับของฮาตาริเฮ้ย อะไรนะ
ฮาตาลินแหละถูกแล้ว
ฮาตาริ นะครับว่าแต่ว่าไม่รู้ว่านี่คืออะไรวะ
เก็บเอาไว้กัน
มันใช่ทำอะไรวะ ควร stop ดิ
ฮะ
stop ไม่ใช่วันนี้
โอเค
นี่ครับสูงพอดีกันนะครับ
สิบแปดนิ้วเท่ากัน
สิบแปดนิ้วเท่ากันความสูงเท่ากันแต่ว่าตัวนี้มันสามารถปรับสูงต่ำได้เยอะขึ้นอีกหน่อยนะ ใช่ไหม
ใช่มันปรับได้อืม
นี่ครับสูง ได้ขนาดนี้นะครับ แต่ตัวนี้ก็ซื้อมาพันห้าเนาะ
ไม่ไม่ไม่ถึงพันห้าเท่าไหร่ล่ะ
เท่าไหร่
พันสองหรือเปล่าจำไม่ได้อืมประมาณนี้แหละ
พันสองนะครับ พันสองแต่ตัวนี้ก็ปรับสูงได้นะครับ
ถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม
พันหนึ่งร้อยหรือพันสองนี่แหละ จำไม่ได้
แต่ตรงนี้มันสูงสุดได้แค่นี้แหละ ของมันเนี่ยปรับเพราะว่ามัน
มันได้แค่นั้นใช่ไหม
อืมแต่ว่ามันปรับได้อีกไหมตรงว่าตรงตุ่นนี่แหละ ที่ว่าจะปรับได้อยู่
อืม
แต่ว่าเราเอาแค่นี้ ตรงยกตรงตรงตรงยกตรงตรงนี้มันปรับได้อยู่โอเคเดี๋ยวเรามาเทส
ตรงนี้มันยกขึ้นได้เหรอ
ยกขึ้นได้เลยแต่ว่ามันไม่มีแบบโรกดตรงนี้เราต้องแบบหมุนนี้ก็ยกขึ้น
อืม
นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบ
อ่ะมันติดเลยเหรอพี่โอเปิดค้างไว้เหรอ
เปิดค้างไว้
อ่ะลองเปิดสิ
นี่คือความแรงเบอร์หนึ่ง เบอร์สองนะ
โอ้ยอันนั้นมันก็สามใบพัดเหมือนกันนั่นแหละ
เออสามพัดเลยเหรอ
สี่ที่ไหนล่ะโอ้
มันไม่พัดเล็กนี่ไม่พัดมัน
คนรีวิวนี่เนาะ พัดลมที่ไหนสี่ใบพัดวะ
นี่เบอร์สาม
เออ แรงอยู่นะจ๊ะ
ลัคกี้มิตซูครับถือว่าโอเคเนาะ
อืม แรงอยู่ค่ะเย็น
แรงอยู่นะครับเย็นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม จบครับ